เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพล ทองมา รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ และนำจุดเทียนชัยถวายพระพร ถวายพระพรชัยมงคล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ซึ่งการจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลในครั้งนี้ เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนงาน ข้าราชการ บุคลากร ผู้แทนศิษย์เก่าแม่โจ้ และผู้นำองค์กรนักศึกษา รวมถึงหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมเข้าพิธี ณ อาคารแผ่พืช มหาวิทยาลัยแม่โจ้